ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ด สุดท้ายแล้วก็ขุดหลุมฝังตัวเอง หนึ่ง หนานกงมั่วรู้สึกเจ็บหน้าอกภาพตรงหน้าพลันดับมืดลง มองหนานกงมั่วที่ค่อยๆล้มลงตรงหน้าตนเองกงวิเฉินจึงเก็บแส้และมองไปยังหญิงสาวที่นอนอยู่บนพื้นพลางถอนหายใจนิสัยของจวินอจู่ใจร้อนไปสักหน่อยรับมือได้ยากเสียจริงก้าวเดินไปด้านหน้าสองก้าวกำลังจะก้มลงไปอุ้มหญิงสาวขึ้นมากงวิเฉินกลับชะงักมองมือของตนที่ไม่รู้ว่าขึ้นสีคล้ำตั้งแต่เมื่อใด ร้ายกาจจริงๆเพียงแต่ยิ่งจวินจู่ร้ายกาจข้ายิ่งไม่อยากปล่อยเจ้าไปจะดีได้เยี่ยงไรกงวิเฉินยิ้มพิษที่มือไม่นับว่าร้ายแรงนัก อย่างไรก็เป็นพิษที่วางมากับแส้และมาโดนมือของเขาในช่วงเวลารีบร้อนหนานกงมั่วมิได้เตรียมพิษร้ายแรงอันใด และในโลกนี้พิษที่ไร้สีไร้กลิ่นนั้นมีไม่มากพิษที่ถึงชีวิตไม่แน่ว่ากงวิเฉินอาจรับรู้ได้ยอดฝีมือจริงๆมักจะมีสัญชาตญาณที่ไวต่อความอันตราย จัดการกับพิษที่มือกงวิเฉินจึงเอ่ยหากลิ่นฉังเฟิงพาคนตามมาทันก็คงจะยุ่งยากแต่ว่าจะวินจู่ ตอนนี้ดูเหมือนสวรรค์จะเข้าข้างข้า เมื่อจัดการพิษที่มือของตนแล้วกงวิเฉินจึงเตรียมจะอุ้มหนานกงมั่วขึ้นมาอีกครั้ง มือยังไม่ทันแตะต้องหนานกงมั่วพลันหยุดชะงักอีกครั้งกงวิเฉินไม่ได้หันกลับไปแม้แต่ขยับยังไม่ได้ขยับสักนิดสายตาจับจ้องไปยังหญิงสาวที่กำลังสลบอยู่ตรงหน้าก่อนจะถอนหายใจออกมาเว่ยจวินมั่ว เจ้ามาทำลายเรื่องของข้าอีกแล้วนะ ด้านหลังไร้วี่แววคนไม่มีใครเอ่ยตอบกงวิเฉินยักไหล่ไม่ใส่ใจความรู้สึกว่ามีสายตาเย็นชาแหลมคมทิ่มแทงมายังผิวจับจ้องอยู่ไม่ผิดแน่ครั้งนี้กงวิเฉินยื่นมือขึ้นไปหวังจะแตะต้องใบหน้าของหนานกงมั่ว กงวิเฉิน ทนไม่ได้จริงๆสินะกงวิเฉินยิ้มเอ่ยเว่ยซื่อจือในเมื่อมาแล้ว ยายจึงไม่ออกมาเล่า ห่างออกไปไม่ไกลไม่รู้ว่ามีร่างในชุดสีครามปรากฏขึ้นตั้งแต่เมื่อใด ในมือของเว่ยจวินมั่วถือกระบี่อ่อนอยู่ปลายกระบี่นั้นกลับไม่ได้ชี้ตรงมายังกงวิเฉินทว่าดวงตาสีม่วงเย็นชากลับแหลมคมเสียยิ่งกว่ากงวิเฉิน เจ้าจะไปเองหรือให้ข้าส่งเจ้าไปกงวิเฉินยิ้มเอ่ยไปหรือพาดวินจู่ไปด้วยได้หรือ เจ้าลองดูสิ กงวิเฉินรีบหมุนตัวกลับมาหาเว่ยจวินมั่วมือข้างหนึ่งกลับวางลงบนศีรษะของหนานกงมั่วเอ่ยเว่ยจวินมั่วตอนนี้เหมือนข้าจะได้เปรียบจวินจูอยู่ในมือของข้า เจ้าคิดจะทำเช่นไรเว่ยจวินมั่วยกกระบี่อ่อนในมือขึ้นเอ่ยเสียงเรียบเจ้าลองขยับสิเดี๋ยวก็รู้ว่าข้าจะทำเช่นไร ดวงตาของกงอวิเฉินรีแคบเข้าข้าไม่เชื่อว่าเจ้ามีความสามารถชิงคนไปจากมือข้าได้วรยุทธ์ของเว่ยจวินมั่วสูงส่งเพียงใดไม่มีใครรู้ดีเท่ากงวิเฉินแต่กงวิเฉินรู้ดีว่าพวกเขานั้นใกล้เคียงกันเว่ยจวินมั่วคิดจะชิงตัวคนไปจากมือของเขานั้นเป็นไปไม่ได้ เว่ยจวินมั่วเอ่ยเสียงเรียบแม้ข้าไม่รู้ว่าเจ้าต้องการสิ่งใดแต่ว่าข้าสามารถทำให้เจ้าทำไม่สำเร็จสักเรื่องได้ เจ้าเข้าใจหรือไม่ แววตาขบขันของกงอวิเฉินชะงักไปเลิกคิ้วเอ่ยข้าใหญ่จึงไม่เข้าใจที่เว่ยซื่อจือเอ่ย เจ้าคิดว่าข้าอยากทำอันใดเล่า เว่ยจวินมั่วเอ่ยวังจือเซียวข้าไม่เอาได้หอธาราเจ้าไม่เอาได้หรือ ข้าไม่เชื่อกงวิเฉินยิ้มเย็นวังจือเซียวเรียกได้ว่าเป็นอำนาจเดียวของเว่ยจวินมั่วในตอนนี้และเพราะเหตุนี้ทั้งสองจึงยังไม่เคยถึงขั้นที่เจ้าต้องตายข้าถึงจะมีชีวิตรอดเว่ยจวินมั่วต้องปกป้ององค์วังจือเซียวเขาต้องปกป้องหอธาราเพราะทั้งหมดนี้คืออำนาจแต้มต่อของพวกเขาใบหน้าเย็นชาของเว่ยจวินมั่วเผยรอยยิ้มเย็นออกมา ข้าไม่ทำอะไรเลยก็ได้ยังคงเป็นหลานของฮ่องเต้และว่าที่จะวินอ๋องแล้วเจ้าเล่าเป็นเจ้าสำนักอธาราที่ไม่อาจเจอหน้าใครได้อีกอย่างนั้นหรือกงวิเฉินหลายปีนี้ทำอันใดไม่ได้เป็นทุกข์ไม่น้อยเลยสินะเชื่อหรือไม่ข้าสามารถทำให้เจ้าทำอันใดไม่ได้ไปจนชั่วชีวิตก็ยังได้ เจ้าข่มขู่ข้าหรือไอสังหารของกงอวิเฉินแผ่ออกมาตั้งแต่เจอกับเว่ยจวินมั่วเพราะการต่อสู้ของทั้งคู่ทำให้เขาสูญเสียเรื่องดีๆไปไม่น้อยนี่ก็เป็นสาเหตุที่กวีเฉินแค้นเคืองต่อเว่ยจวินมั่วแม้จะไม่อยากยอมรับแต่เจ้าสำนักกงอดคิดไม่ได้ว่าหากโลกใบนี้มียาแก้เสียใจภายหลังเมื่อครั้งพบกับเว่ยจวินมั่วเขาควรซื้อมากินเว่ยจวินมั่วกล่าวไม่ผิดเลยต่อให้เขาไม่ทำอันใดเลยเขาก็ยังเป็นคุณชายที่สูงส่งเป็นหลานของฮ่องเต้หลานชายของชินอ๋องว่าที่จวินอ๋องนอกจากชาติกำเนิดที่ไม่น่ายกย่อง ความจริงเขาเกิดมาก็มีพร้อมสรรพทุกอย่างในสิ่งที่คนอื่นไม่อาจเอื้อมถึงได้ที่สำคัญก็คือเขาไม่มีจิตใจที่โหดร้ายแต่กงวิเฉินไม่เหมือนกัน เขาอยากทำอันใดมากมาย ดังนั้นหลายครั้งที่เขาทำอันใดจึงไม่ระวังไม่ได้มีเช่นนั้นด้วยความเกลียดชังที่มีต่อเว่ยจวินมั่ว คงทำให้เขาเปิดเผยตัวตนของผู้นำวังจือเซียวไปนานแล้ว เว่ยจวินมั่วพยักหน้าเบาๆใช่เจ้าจะลองดูก็ได้ กงวิเฉินโกรธไม่น้อยเนิ่นนานจึงวางหนานกงมั่วลงลุกขึ้นมาอีกครั้งเอ่ยด้วยรอยยิ้มเย็นเว่ยจวินมั่วเราไม่ได้ต่อสู้กันมานานเพียงใดแล้วหากเจ้าเอาชนะข้าได้ เจ้าเอาตัวซิงเฉิงจวินจูกลับไปข้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับนางอีก เว่ยจวินมั่วกระชับกระบี่อ่อนในมือแน่นเอ่ยเสียงเรียบลงมือเถิด ป่าอันกว้างใหญ่ทั้งสองคนหันหน้าเข้าหากันบรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นมา เว่ยจวินมั่วอยู่ในชุดสีครามกระชับกระบี่ยาวในมือแน่นใบหน้าหล่อเหลาราวกับเคลือบไปด้วยชั้นน้ำแข็งดวงตาสีม่วงมีแววอาฆาตเยือกเย็นกงวิเฉินอยู่ในชุดสีดำภายใต้แสงแดดที่สาดส่องส่งให้หน้ากากดุร้ายนั่นดูน่าขนลุกขึ้นมาหลายเท่า ดวงตาไม่แยแสภายใต้หน้ากากนั้นเปลี่ยนไปจ้องการเคลื่อนไหวของชายตรงหน้าเขม็ง ยามที่ลิ่นฉังเฟิงมาถึงก็เห็นภาพนั้นแล้วขณะเดียวกันก็ถอนหายใจออกมาเมื่อมองเห็นเว่ยจวินมั่วแม้ลิ่นฉังเฟิงจะรีบพาคนมาแต่พวกเขาก็ไม่อาจได้เปรียบเพราะระหว่างทางที่ตามมานั้นมีชายชุดดำคนของหอธาราอยู่ไม่น้อย ดังนั้นยามนี้จะชนะหรือแพ้ก็ขึ้นอยู่กับเว่ยจวินมั่วและกงวิเฉินสองคนแล้ว ลิ่นฉังเฟิงรีบวิ่งเข้าไปพาหนานกงมั่วที่กำลังสลบสลายออกห่างจากกงวิเฉินมองดูแล้วเห็นว่านางเพียงสลบไปจึงพยักหน้าให้กับเว่ยจวินมั่วแม้ลิ่นฉังเฟิงพาคนออกไปต่อหน้าต่อตาตนเองทว่ากงวิเฉินนั้นไม่มองเลยแม้แต่น้อยเมื่อเทียบกับลิ่นฉังเฟิงเว่ยจวินมั่วจึงจะเป็นศัตรูตัวฉกาจของเขาเมื่อถูกจับจ้องด้วยศัตรูเช่นนี้หากกงวิเฉินยังคิดจะไปทำอย่างอื่นเช่นนั้นคงรนหาที่ตายแล้วจริงๆ กงวีเฉินส่งยิ้มเย็นให้เว่ยจวินมั่วแล้วเคลื่อนไหวรวดเร็วราวกับเงาเข้าหาเว่ยจวินมั่วสะบัดแส้ยาวกลางอากาศแส้ยาวฟาดใส่เว่ยจวินมั่วตรงๆสีหน้าของเว่ยจวินมั่วยังคงเรียบเฉยมือขวาที่ถือกระบี่ยกขึ้นวาดออกไปกระบวนท่าง่ายๆกงวีเฉินกลับรีบดึงแส้ยาวกลับและตวัดฟาดลงไปในทิศทางใหม่ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สี่ร้อยแปดสุดท้ายแล้วก็ขุดหลุมฝังตัวเอง สอง การต่อสู้ของทั้งคู่นั้นทำให้ผู้คนตื่นตาตื่นใจนอกจากลิ่นฉังเฟิงที่มีวรยุทธ์สูงส่งแล้วคนทั่วไปคงได้ยินเพียงเสียงแล้วเงาที่เคลื่อนไหวไปมาลิ่นฉังเฟิงไม่กังวลกับเว่ยจวินมั่วนัก ดังนั้นจึงไม่ไปดูการต่อสู้ ทว่าก้มลงตรวจอาการของหนานกงมั่วแทนต่อให้เว่ยจวินมั่วไม่อาจเอาชนะกงวิเฉินได้ร้อยส่วนแต่ไม่มีทางพ่ายแพ้อย่างแน่นอน แม่นางมั่ว หนักนกงงมั่วลืมตาขึ้นมองเห็นลิ่นฉังเฟิงที่คุกเข่าอยู่ข้างๆตนก็อดยิ้มออกมาไม่ได้เอ่ยฉังเฟิงขอบใจเจ้าแล้วเดิมทีหนานกงมั่วเตรียมใจถูกกงวิเฉินพาตัวไปแล้วไม่คิดว่าลืมตาตื่นขึ้นมาจะเห็นลิ่นฉังเฟิง ลิ่นฉังเฟิงยักไหล่เอ่ยด้วยรอยยิ้มครั้งนี้มิใช่ความดีความชอบของข้าโน่นเว่ยซื่อจือมาแล้ว หนานกงมั่วหันกลับไปมองทั้งสองที่กำลังต่อสู้กันอยู่เอ่ยถามอย่างแปลกใจจวินมั่วมาได้เช่นไร ลิ่นฉังเฟิงยักไหล่หนานกงมั่วยังไม่รู้แล้วเขาจะรู้ได้เยี่ยงไร หนานกงมั่วลุกขึ้นมากำลังจะเอ่ยสิ่งใดทว่าหันกลับไปมองด้านหลังห่างออกไปไม่ไกลเสี่ยวเชี่ยนเย่จิ้นจัวกำลังพาคนวิ่งเข้ามาด้วยท่าทีรีบร้อนเสี่ยวเชี่ยนเย่มองเห็นหนานกงมั่วจวินจู่ไม่เป็นอันใดใช่หรือไม่ได้ยินว่ากงวิเฉินลักพาตัวหนานกงมั่วเสี่ยวเชี่ยนเย่พลันตกใจอย่างไรกงวิเฉินก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคนของเขาหากเขาเอาตัวหนานกงมั่วไปกลับไปคนที่ต้องเผชิญหน้ากับเว่ยจวินมั่วและองค์หญิงฉังผิงก็คือเขา ยามนี้เขาล่วงเกินคนในราชสำนักมามากพอแล้วเซียวเชี่ยนเย่ไม่อยากสร้างศัตรูให้ตัวเองอีกแล้วส่วนกงวิเฉินเซียวเชี่ยนเย่ทำได้เพียงกัดฟันช่วยสิ่งใดตนไม่ได้มากนักก็ช่างเถิดยังมาสร้างเรื่องวุ่นวายเพียงนี้คนในยุทธภพช่างพึ่งพาไม่ได้เสียจริง หนานกงมั่วพยักหน้าเบาๆเอ่ยทุกอย่างเรียบร้อยดีเพคะลำบากเย่จวินอ๋องเป็นห่วงแล้ว นั่นคือจวินมั่วหรือเซียวเชี่ยนเย่มองไปยังทั้งสองคนที่กำลังต่อสู้กันสีหน้าพลันเปลี่ยนไปรู้ว่าเว่ยจวินมั่ววรยุทธ์สูงส่งมาแต่ไหนแต่ไรทว่าแม้แต่เซียวเชี่ยนเย่เองยังไม่คิดว่าวรยุทธ์ขององค์เว่ยจวินมั่วจะสูงถึงเพียงนี้อย่าว่าแต่ลงมือเลยคนทั่วไปแม้แต่จะมองกระบวนท่าของเขายังยากเซียวเชียนเย่เองมีวรยุทธ์ไม่ธรรมดาแต่เมื่อมองแล้วยังต้องรู้สึกมึนศีรษะตาลาย ลิ่นฉังเฟิงเอ่ยด้วยรอยยิ้มก็ใช่น่าสิหากไม่ใช่เพราะจวินมั่วรีบมา วันนี้คงได้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว วรยุทธ์ของเว่ยซื่อจือนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆบนโลกใบนี้คนที่จะมีวรยุทธ์เทียบเท่ากับเจ้าสำนักหอธาราได้แม้แต่ในยุทธภพเองก็มีไม่มาก ลิ่นฉังเฟิงหันกลับมายิ้มจนตาเป็นขีดมองไปยังจูชูอวิเอ่ย ไม่คิดว่าสั้นจยาเซียนจู่จะรู้จักเจ้าสำนักหอธาราด้วยดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะไม่ธรรมดาทำให้คุณชายเช่นข้าต้องตกใจแล้ว ได้ยินบทสนทนาของทั้งคู่เซียนเชียวเย่เองก็หันกลับมาหาลิ่นฉังเฟิงเอ่ยข้าได้ยินมาว่าในยุทธภพนั้นจวินมั่วยังมีอันใดนะมีนามว่าคุณชายจือเซียวอย่างนั้นหรือบังเอิญแล้วได้ยินมาว่าสำนักมือสังหารที่ใหญ่ที่สุดในยุทธภพเองก็ชื่อวังจือเซียวด้วยอย่างนั้นหรือดวงตาลิ่นฉังเฟิงกดเกรงใบหน้ากลับยังคงมีรอยยิ้มประดับอยู่เอ่ยด้วยรอยยิ้มเกรงว่าเย่จวินอ๋องคงเข้าใจผิดแล้วจวินมั่วนั้นมีฉายาว่าคุณชายจือเซียวก็จริงอยู่เพียงแต่นั่นมิใช่นามอันใดเป็นเพียงเพราะเพลงกระบี่ที่เว่ยจวินมั่วชอบใช้นั้นชื่อจือ เซียวก็เท่านั้นท่านอ๋องสืบเรื่องของเว่ยจวินมั่วละเอียดเพียงนี้คงจะต้องรู้อยู่แล้วใช่หรือไม่กระบี่ของเว่ยจวินมั่วแม้จะมิได้มีชื่อเสียงอันใด แต่ก็ถูกตีขึ้นด้วยฝีมือช่างที่มีชื่อเสียงในรัชสมัยนี้ เอ่ยเช่นนี้วังจือเซียวไม่เกี่ยวข้องกับเว่ยจวินมั่วอย่างนั้นหรือเซียวเชียนเย่เลิกคิ้วเห็นได้ชัดว่าไม่เชื่อคำพูดของลิ่นฉังเฟิงเหตุผลแบบนี้เอามาหลอกเด็กยังพอใช้ได้ น่าเสียดายที่เย่จวินอ๋องนั้นไม่ใช่เด็กที่ไม่เข้าใจสิ่งใดเลย ลิ่นฉังเฟิงลูบจมูกเบาๆเอ่ยด้วยรอยยิ้มจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้ เซียวเชียนเย่จ้องมองลิ่นฉังเฟิงนิ่งเอ่ยเช่นนั้นแล้วควรว่าอย่างไร ลิ่นฉังเฟิงเอ่ยเย่จวินอ๋องสนใจวังจือเซียวเพียงนี้ไม่เคยสืบหาแซ่ของเจ้าสำนักวังจือเซียวเลยหรือ จิ้นจั่วที่มองทั้งสองคนที่กำลังปะทะคารมกันอยู่เอ่ยขึ้นทันใดเรื่องนี้ข้ารู้ได้ยินมาว่าเจ้าสำนักวังจือเซียวแซ่ลิ่นอย่างนั้นหรือ ลิ่นฉังเฟิงยิ้มตาหยีพยักหน้าเอ่ยตอบพี่จิ้นขายหน้าต่อท่านแล้ว มิกล้าจิ้นจั่วเอ่ยวังจือเซียวโด่งดังไปทั่วยุทธภพเจ้าภูเขาเล็กๆเช่นข้าคงไม่อาจเทียบได้ พี่จิ้นชมเกินไปแล้วแม้วังจือเซียวและหอธาราจะมีอิทธิพลในยุทธภพแต่จะบอกว่าโด่งดังไปทั่วยุทธภพคงกล่าวหนักเกินไปหอธารานั้นลึกลับไม่ต้องเอ่ยถึงวังจือเซียวเป็นสำนักมือสังหารที่มีป้ายราคาชัดเจนลิ่นฉังเฟิงนับว่ายังมีหลักการอยู่บ้าง ดังนั้นแม้จะเป็นสำนักมือสังหารทว่าชื่อเสียงก็ไม่นับว่าเลวร้ายเช่นนี้จึงไม่มีความทะเยอทะยานที่จะยิ่งใหญ่ในยุทธภพในยุทธภพเองชื่อเสียงก็ไม่นับว่าสว่างไสวนัก ผู้ที่รู้จักล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีหน้ามีตามีอำนาจจอมยุทธทั่วไปในยุทธภพเกรงว่าแม้แต่ชื่อก็ยังไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำเซียวเชียนเย่ขมวดคิ้วสีหน้าไม่น่ามองเหลือบตามองทั้งสองที่กำลังต่อสู้กันอยู่เอ่ยคุณชายฉังเฟิงเป็นคุณชายใหญ่ตระกูลลิ่น แต่กลับมาก่อตั้งสำนักมือสังหารไม่รู้ว่าคิดอยากทำการใดไม่ว่าเมื่อไรสำนักมือสังหารย่อมไม่เป็นที่รักของเบื้องบนอยู่แล้วใช่ว่าเซียวเชียนเชียนยอจะไม่รู้ว่าเว่ยจวินมั่วต่างหากที่เป็นเจ้านายที่แท้จริงของวังจือเซียวแต่เขาไม่มีหลักฐานและเขาก็ไม่อยากฉีกหน้าเว่ยจวินมั่วมีลิ่นฉังเฟิงคอยบังหน้าให้เว่ยจวินมั่วต่อให้เปิดเผยเรื่องนี้ก็ไม่อาจทำอันใดเว่ยจวินมั่วได้แม้แต่ปลายเส้นขน ยิ่งไปกว่านั้นหากเปิดเผยตัวตนลิ่นฉังเฟิงแล้วใครกล้ารับรองว่าเขาจะไม่ส่งมือสังหารของวังจือเซียวมาลอบสังหาร ลิ่นฉังเฟิงเองก็ฉลาดเอ่ยด้วยรอยยิ้มกระหม่อมไม่มีสิ่งใดต้องทำ จึงมาหาความสำราญในยุทธภพก็เท่านั้น เรื่องนี้ท่านอ๋องก็สนใจหรือกระหม่อมรู้มาว่าหอธาราและวังจือเซียวเองก็ทำงานประเภทเดียวกันนี่นาท่านมีเจ้าสำนักหอธาราเป็นที่ปรึกษา ยังกล้ามายุ่งเรื่องที่ข้าเปิดสำนักมือสังหารอีกหรือยิ่งไปกว่านั้นวังจือเซียวเพียงสังหารคนหอธารากลับทำทุกอย่างเซียวเชี่ยนเยี่ยไม่เกี่ยวข้องด้วยก็แล้วไปทว่าเมื่อเข้ายุ่งเกี่ยวกับกงวีเฉินแล้วใครก็มิได้สะอาดไปกว่าใครนักหรอก ดังนั้นลิ่นฉังเฟิงจึงไม่กลัวเลยสักนิดว่าเซียวเชี่ยนเยี่ยจะเอาเรื่องนี้ไปเปิดเผยอย่างมากเขาคุณชายฉังเฟิงก็กลายเป็นผู้ร้ายที่ทางการต้องการตัวแต่เซียวเชี่ยนเยี่ยนั้นต้องเผชิญหน้ากับวังจือเซียวเว่ยจวินมั่วรวมไปถึงการแก้แค้นเอาคืนจากตระกูลลิ่นหากเซียวเชี่ยนเยี่ยคิดจะมายื่นข้อเสนอกับเขาหรือเว่ยจวินมั่วเพราะเรื่องนี้หลักก็ยังห่างไกลอีกเยอะ หนานกงมั่วหันกลับไปมองทั้งสองเอ่ยถามเย่จวินอ๋องมีความสนใจต่อยุทธภพตั้งแต่เมื่อใดกัน เซียวเชียนเยี่ยเอ่ยตอบด้วยรอยยิ้มมิใช่อันใดหรอก เพียงแต่เห็นเจ้าสำนักหอธาราประมือกับเว่ยจวินมั่วนึกขึ้นมาได้เลยพูดคุยกับคุณชายฉังเฟิงแต่ข้าคาดไม่ถึงว่าคุณชายฉังเฟิงจะมีสถานะเช่นนี้ระหว่างที่เอ่ยเซียวเชียนเยี่ยพลันรู้สึกอิจฉาเว่ยจวินมั่วขึ้นมาลิ่นฉังเฟิงเป็นคนของใครไม่ต้องบอกก็รู้ได้คุณชายที่เตร็ดเตร่ไปทั่วจีนหลิง แต่กลับเป็นเจ้าสำนักมือสังหารอันดับหนึ่งในยุทธภพเช่นนั้นเว่ยจวินมั่วที่เป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังนั้นต้องการสิ่งใดกันแน่ ลิ่นฉางเฟิงเลิกคิ้วไม่เอ่ยวาจาความจริงเขาอยากจะบอกกับเซียวเชี่ยนเยี่ยคิดมากเกินไปนั่นมิใช่สิ่งที่ดีเมื่อครั้งก่อตั้งวังจือเซียวกับเว่ยจวินมั่วไม่ได้มีแผนการใดเลยจริงๆผู้ที่เป็นคุณชายตระกูลขุนนางและเว่ยจวินมั่วผู้เป็นลูกรักขององค์หญิงต่อให้มีแผนการร้ายจริงๆก็คงแสดงมันในราชสำนักมิใช่ในยุทธภพเพียงแต่พวกเขาไม่มีความทะเยอทะยานใดๆในเมืองจินหลิง ดังนั้นจึงก่อตั้งสำนักเล่นในยุทธภพแน่นอนมือสังหารนั้นได้เงินรวดเร็วคงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลหรือไม่คุณชายฉังเฟิงลูบปลายคางครุ่นคิดอย่างไม่แน่ใจนัก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ